สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาทุกคนมาทำ น้ำฝรั่งปั่น ผสมกล้วยน้ำว้ากันกินกันดีกว่าค่ะ วันนี้อากาศร้อนอีกวันหนึ่งนะคะ ร้อนมากๆเลย พามาชมพื้นที่หน้าบ้านนะคะ รดน้ำทุกวันเช้าเย็น แต่ว่าดูสิคะ ดินแห้งแตกระแหงขาวโพลนเลยค่ะ ร้อนจริงๆ ลมนิ่งเลยเนี่ยเพิ่งจะพัดมานะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ อย่างอื่นก็จะมีฝรั่งนะคะ ดิฉันวันนี้ ใช้ฝรั่ง ขนาด พอเหมาะนะคะ ก็คือเราจะนำฝรั่งมาคว้านเอาเมล็ดออกก่อนนะคะ ถ้ามีเมล็ด ใช้ฝรั่งสักครึ่งลูกก็พอ อันนี้ลูกจะใหญ่สักหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีเมล็ดนะคะ จะ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ในเครื่องปั่นเลยนะคะ ถ้ามีเมล็ดเยอะก็คือต้องเอาเมล็ดออกก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ อันนี้เมล็ดน้อยนะคะ เป็นฝรั่งกลมสาลี่ ค่อนข้างจะสุกสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังกรอบอยู่นะคะ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้าหั่นแว่นนะคะ วันนี้ใช้3ลูก เพราะว่าลูกไม่ใหญ่มากนะคะ ลูกเล็ก ถ้าลูกใหญ่ก็จะใช้ประมาณ2ลูกก็พอนะคะเพื่อนๆ หั่นเป็นแว่นๆเหมือนกัน แล้วก็ เอาไว้ท็อปปิ้งสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพริกเกลือ ใส่พริกลงไป พริกก็ประมาณสัก 8 เม็ดหรือ 10 เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนโต๊ะกับอีกนิดนึง จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ น้ำแข็ง1แก้ว <coughs> เหตุที่ เราใส่ ผลไม้ลงไปก่อนนะคะ ก็คือว่า มันจะได้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ละเอียดดีขึ้น ใส่เวเฟอร์ลงไปอันหนึ่ง เพื่อความนัวนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาเลยค่ะเพื่อนๆ กดสวิตช์ พอแล้วค่ะ เอาให้พอเป็นสมูทตี้ก็พอนะคะ จากนั้นเราก็มาเทใส่แก้วเลยค่ะ เมื่อกี้ไปหยิบใบสะระแหน่นิด <laughs> ไปเก็บมาจากกระถางนะคะ เทใส่ไปเลย อากาศร้อนมาก โอ้ ได้2แก้ว ใช้น้ำแข็ง 22 ออนซ์นะคะ ได้ถึง 2 แก้วเลยค่ะ จากนั้นเราก็ท็อปปิ้งกล้วยน้ำว้าลงไปเลย แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะ จะท็อปปิ้งด้วยอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะท็อปปิ้งด้วยฝรั่ง เผื่อใครจะเคี้ยวเล่นนะคะ ได้เลย แล้วก็มีเวเฟอร์ชิ้นหนึ่ง ชิมดู อร่อยหอมหวานมากเลย เหยาะน้ำผึ้งลงไปนิดนึงนะคะ อากาศร้อนทานแต่น้ำแข็ง เมื่อวันก่อนก็ไม่สบายเพราะว่า ทานน้ำแข็ง กินยาเข้าไปวัน2 เม็ด หายจ้อยเลย เนี่ยค่ะ ได้แล้วแป๊บเดียว อะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ หามาทาน หามาทำได้เย็นๆนะคะ ไม่ต้องออกไปซื้อนะคะเพื่อนๆ แดดร้อนจนไม่อยากออกไปไหนเลย เดี๋ยวขอไปทานสมูทตี้ฝรั่งกล้วยน้ำว้ากันก่อนนะคะ เพื่อสุขภาพได้วิตามินซีจากฝรั่งล้วนๆ แล้วก็แคลเซียมนะคะ แมกนีเซียมจากกล้วยน้ำว้า แล้วก็วิตามินเอด้วยนะคะ สามารถทำให้ชุ่มคอ มีกากใยของฝรั่ง แล้วก็กล้วยจะช่วยในระบบขับถ่ายได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้สายตาสดใส ชะลอวัยผิวพรรณสดชื่นนะคะ ทานบ่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ พยายามดัดแปลงวิธีการที่จะปรุงนะคะ เพื่อที่จะได้หลายรสชาตินะคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบก็หามาทำได้เลย วันนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ